สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาดู ว่าหัวเทียนเสียเนี่ยมันมีอาการอย่างไรบ้างนะครับสำหรับ รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็นี่เป็นหัวเทียนตัวเวฟร้อยสิบไอนะครับหรือรุ่นอื่นๆที่หัวใช้เกลียวยาวก็ใช้ด้วยกันได้นะครับเป็นของแนะนำก็เรนโซนะครับแพงหน่อยก็ใช้ดีนะครับ ก็ ก็มาแบ่งปันนะครับเผื่อใคร ไล่รถอยู่อาการ ก็จะบอกอาการนะครับ เท่าที่เคยรู้มาก็จะมีสะดุด ขับขี่ไปแล้วก็สะดุดกึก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  อ่าบางครั้งก็ไม่เป็น บางครั้งก็จะเป็นตอนเครื่องร้อน อ่าสะดุดปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ มีเสียงดังก็โอ้โหเหมือนเครื่องจะพังเลยนะครับ แต่เป็นแค่หัวเทียนเสียนะครับ ก็คืออ่าวิเคราะห์ อ่าเรียกว่าคิด มโนไปเองคิดว่า น่าจะหัวเทียนมันช็อตมัน อ่าเกิดประกายไฟในจังหวะที่ไม่ควรที่จะเกิด มันก็ทำให้ ลูกสูบ ยังไม่ขึ้นสุด หรือว่ายังไม่ อยู่ในตำแหน่งที่ควรจะปล่อยประกายไฟออกไปให้จุดระเบิดลง มันจุดก่อนนะครับ มันก็เลย ผลักหัวลูกสูบนะครับ มันก็เกิดเสียงดังขึ้นนะครับ อันนั้นเหมือนเครื่องจะพังเลยครับ แต่เปลี่ยนหัวเทียนก็หายแล้วนะครับ การที่สองนะครับ ก็ เป็นสตาร์ทไม่ติด อ่า อ่าเอาเป็นว่ามันไม่มีประกายไฟแล้วกันนะครับ ก็เช็คหัวเทียนไม่มีประกายไฟ ก็คือหัวเทียนเสีย อันนี้ก็ เป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับ แล้วก็สามก็คือ อ่าต่อกันเลยนะครับสามก็คือ อ่าเอาสองก่อนอธิบายสองแป๊บหนึ่งสองก็คือเราใช้เกลียวตรงนี้นะครับ สมมุติอ่าไม้ไม้ลูกชิ้นผมเนี่ยเป็นกาวก็ให้วิธีการใช้แนบแบบนี้นะครับ แล้วก็ ใช้เกลียวนะครับ แนบลงไปแล้วก็กดสตาร์ทนะครับ ถ้ากดสตาร์ทแล้ว มีการ กระโดดรอบๆอย่างนี้นะฮะ กระโดดลงกาวช็อตรอบๆ เหมือนมันกระโดดจากเขี้ยวตรงนี้เนาะแล้วก็ กระโดดลงด้านข้างเนี่ย อันนี้ก็หัวเทียนเสียเหมือนกันนะครับ รถก็มีหลายอาการนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้คือหัวเทียนเสีย ก็อาจจะสตาร์ทไม่ติดหรือว่าเดินเบาไม่ได้นะครับ แล้วก็ มันต้องกระโดด ที่ตรงนี้เท่านั้นนะครับ เอาเกลียวหัวเทียนแนบกาว แล้วก็ไฟก็ต้องกระโดดที่เขี้ยวตรงนี้นะครับ ใช้วิธีการกระดาษทรายขัดหรือว่า อะไรขัดขัด ก็ถ้าเกิดมัน ฟื้นขึ้นมาได้ก็ดีนะครับ ก็ใช้อันเดิมไปนะครับ แล้วก็มีอีกอาการหนึ่ง อ่าอีกสักอีกอ่าอาการอีกแบบหนึ่งก็คือ เอาเกลียวหัวเทียนแนบเหมือนกัน ตัวนี้คือกาวนะครับไปลูกชิ้นผม แล้วก็ไฟกระโดดตรงนี้ ปุ๊บปุ๊บตรงเขี้ยวนี่เนาะ แล้วก็กระโดดลงกาวที่ไอ้งอๆเนี่ยกระโดดดีมากไฟแรงดี แต่ก็เสียเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ มันเป็นแสดงออกภายนอกเหมือนไม่เสียแต่มันเสีย ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เวลาขันเข้าไปแล้วสตาร์ทมันไม่ติดนะครับ แต่ว่าเราลองด้านนอกเนี่ยกระโดดที่เขี้ยวดี ไฟแรงดีนะครับ เปลี่ยนหัวเทียนติด แต่ใช้ตัวนี้ไม่ติดนะครับ อันนี้สมมุติว่าตัวนี้เสียนะครับเผื่อใคร เจอเจอแบบนี้แล้วไปไล่อันอื่นเนี่ยมันปวดหัวมากเลยครับ ก็ลองเปลี่ยนหัวเทียนไปเลยนะฮะถึงดูแล้วมันไม่เสียก็ช่างเปลี่ยนไปเลยนะครับ บางทีมันกระโดดจริงแต่มันแต่มันเสียนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็ น่าจะมีเท่านี้นะที่ผมคิดออก ประมาณนี้ครับผม สำหรับ อาการหัวเทียนนะครับ อาการที่เกิดก็น่าจะมีพวกสตาร์ทไม่ติด แล้วก็เดินเบาไม่ได้ บิดสะดุด แล้วก็ขับไปมีเสียงเคกปักปักปักที่ผมเคยพูดไปตอนเครื่องร้อน ประมาณนั้นผมที่ครับผมที่เคยเจอนะครับ ส่วนวิธีการสังเกตหัวเทียนก็ เหมือน เมื่อกี้นะครับ ที่ผมได้อธิบายไปนะครับ